ไลฟ์สดโดนบล็อก ไลฟ์สดใช้การไม่ได้ นี่คือสัญญาณเตือนครั้งใหญ่ ที่คุณต้องหันมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แบบจริงจัง สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง The Peat Brand นะครับ ผมพีท ดรเฟสนะครับ ผู้แก้ไขปัญหาด้าน Facebook และสอนคนขายออนไลน์แบบไม่ยิงโฆษณานะครับ มีพี่น้องคนขายออนไลน์ทักเข้ามาถามเยอะมาก ไลฟ์สดโดนบล็อก ไลฟ์สดไม่ได้ ต้องใช้เวลากี่วันเฟซถึงจะปลดบล็อกให้ ตอนนี้มีคนถามผมแทบจะรายวันเลยนะครับ เรื่องนี้ ก็มีคนที่โดนปลดบล็อกแล้ว บอกผมว่าใช้เวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หรือ สาม วันครับ ใช้เวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หรือ สาม วัน ไม่ต้องทำอะไร Facebook ก็จะปลดบล็อกให้คุณ แต่ก็มีหลายคนนะครับ เล่าให้ผมฟังต่อว่าบางคนก็เกิน สาม วันครับ บางคนก็ไม่รู้ว่าจะหายกี่วันครับ บางคนก็โดนบล็อกแล้วนะครับ พอกลับมาไลฟ์ได้ไม่กี่วันก็โดนบล็อกอีกครับ บางคนก็โดนบล็อกวันเดียวแล้วก็ปลดบล็อกแล้วก็โดนอีก บางคนก็ปลดบล็อกแล้ว แล้วไลฟ์สดก็โดนปิดการมองเห็นครับ สิ่งที่ผมจะบอกคุณก็คือว่า Facebook กำลังบีบนะครับ บีบให้คุณนะครับ ย้ายตัวเองจากการไลฟ์ขายในเฟซไปสร้างเพจขายของ เพราะการสร้างเพจขายของแล้วใช้ไลฟ์สด มีโอกาสสูงมากที่คุณจะพลาดไปกดโปรโมทโฆษณา การสร้างเพจไม่ได้สร้างยากครับ คุณสามารถหาวิธีสร้างเพจนะครับ ฟรีๆ ได้จาก YouTube มีหลายท่านทำไว้เยอะมากวิธีการสร้างเพจ แต่การสร้างเพจยังไงให้ขายดีต่างหาก คือสิ่งที่คุณจะต้องฝึกฝนและเรียนรู้ ไม่ใช่ว่าคุณเห็นปุ่มโปรโมทพอกดไปปั๊บเสียเงินไปปุ๊บแล้วคุณจะขายดีเลย มันไม่ใช่ง่ายแบบนั้นนะครับ การจะใช้วิธีการกดโปรโมทคุณจะต้องศึกษาเรียนรู้ หาวิธีการให้มั่นใจก่อนที่คุณจะกดโปรโมท ไม่งั้นคุณจะยัดเงินไปกี่พันกี่หมื่น คุณก็เสียเงินฟรีให้กับ Facebook ครับ ผมเองไม่ได้สอนการยิงโฆษณาครับ ผมสอนลูกค้าสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แบบไม่ง้อโฆษณา ดังนั้นวิธีที่ผมใช้เป็นวิธีที่ฟรีครับ สอนวิธีการสร้างตัวตน สอนวิธีการโพสต์ สอนวิธีการตั้งค่าเพจ ตั้งค่าเฟซ เปิดการมองเห็น สอนวิธีการแชร์ยังไงให้เลี่ยงการโดนสแปม หรือโดนเตือนจาก Facebook พร้อมกับเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการให้คำแนะนำธุรกิจ เพื่อให้คุณได้ใช้รู้วิธีการว่าทำยังไง คุณจะโพสต์ยังไงนะครับ ให้คุณขายดี แต่การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แบบไม่ยิงโฆษณาบอกเลยว่ามันต้องใช้เวลาครับ ผมไม่สามารถการันตีได้ว่าคุณจะสำเร็จในกี่วัน กี่เดือน กี่ปี เพราะวิธีที่ฟรีเหมาะกับคนที่ขยันและทำทุกวันเท่านั้นครับ ถ้าใครสนใจคอร์สสอนไลฟ์สดออนไลน์ แบบไม่ง้อโฆษณานะครับ คุณสามารถสอบถามรายละเอียดที่ทาง ไลน์ ไอ ดี หรือทางเพจพีที่ปรึกษาการตลาดได้เลยนะครับ ว่าต้องเรียนยังไงนะครับ การเรียนนะครับจะเป็นเรียนผ่านคลิปวิดีโอผ่านออนไลน์ และมีการให้คำปรึกษาส่วนตัวนะครับ กับคนที่เรียนเฉพาะธุรกิจนั้นเท่านั้นครับ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นธุรกิจอะไรนะครับ ผมก็จะเอาประสบการณ์ที่ผมรู้นะครับ มาแนะนำทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกกฎต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเลี่ยงสแปมต่างๆ ผมก็จะแนะนำเป็นแบบบายธุรกิจเลยจากประสบการณ์ที่ผมมีครับ ไลฟ์สดที่คุณโดนบล็อกอยู่จะปลดบล็อกให้แน่นอนครับ ไม่ต้องกังวล แต่การสร้างเพจแล้วไลฟ์สดจะเป็นทางลอดทางเดียวครับ เพราะผมไม่รู้ว่ามันจะต้องโดนบล็อกแบบนี้อีกนานเท่าไหร่ อย่าสร้างเพจ อย่าสร้างเพจในวันที่สาย เพราะในวันที่สายในวันที่คุณเครียดในวันที่คุณหมดงบไปต่อ อาชีพขายออนไลน์อาจจะเป็นแค่สิ่งที่คุณเคยทำ ถ้าอยากสร้างเพจ อยากสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ต้องทำเดี๋ยวนี้ครับ อย่ารอเวลาให้ Facebook บล็อกหรือลดการมองเห็น หรือทำให้คุณไม่สามารถขายออนไลน์ได้อีกต่อไป ผมทำคลิปนี้มาเพื่ออยากมาเตือนภัย และผมก็เป็นห่วงคนขายออนไลน์ทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยแบ่งปันให้เพื่อนๆ ส่งให้เพื่อนๆครับ ให้เขารู้ว่า Facebook ไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว คุณต้องหันมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้แล้วครับ อย่ารอให้ Facebook บล็อกแล้วรอปลดครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะปลด มันจะบล็อกแบบนี้อีกนานเท่าไหร่ รายได้ของคุณต้องสร้างทุกวัน เงินทุนของคุณที่ลงไปแล้ว คุณก็ต้องมีเงินกองไว้ฮะ ดังนั้นหันมาสร้างเพจ หันมาสร้างตัวบนโลกออนไลน์ หันมาศึกษาเรียนรู้ อาจจะฝึกยิงแอด หรืออาจจะเรียนรู้กับผมก็ได้ ผมยินดีช่วยคุณนะครับ ไม่อยากพลาดเนื้อหาโดนๆแบบนี้นะครับ กด Subscribe กดติดตามช่อง The Peat Brand เอาไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ผมหวังให้คนขายออนไลน์ขายดีทุกคนครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ